No problem.
วันนี้ใจก็จะมีวิธีการลบคิ้วแบบง่ายๆมาฝากกันนะครับ โดยอุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีกาวแท่งแบบ non toxic ที่หาซื้อได้ทั่วไป แปรงหัวแบนขนาดกลางๆ รองพื้นชนิดครีม และแป้งพัฟ วิธีแรกก็คือการลบคิ้วออกทั้งหมดนะฮะ โดยการใช้กาวแท่งเนี่ยปาดเนื้อกาวไปตามแนวของขนคิ้ว จากหัวคิ้วไปปลายคิ้ว ให้ขนเรียบแบนที่สุด จากนั้นเนี่ยก็รอให้กาวแห้ง
No problem.
เมื่อแห้งแล้วก็ทำซ้ำอีกรอบนึงนะฮะ เพื่อให้แน่ใจว่าแนวของขนคิ้วนั้นเรียบจริงๆ แล้วก็รอให้แห้งสนิท เมื่อแน่ใจว่ากาวแห้งดีแล้วนะครับ จึงใช้แปรงหัวแบนกับรองพื้นมาปาดตามแนวของไรคิ้ว เพื่อกลบคิ้วทั้งหมด และเกลี่ยให้เข้ากับรองพื้นที่จะลงบริเวณใบหน้า
No problem.
จากนั้นจึงกดแป้งพับแน่นๆนะครับ โดยเป็นสีเดียวที่ใช้กับการแต่งหน้า คราวนี้เราก็สามารถตั้งคิ้วใหม่ตามที่ต้องการนะครับ วิธีนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการจะเปลี่ยนรูปคิ้วทั้งหมดใหม่นะครับผม วิธีที่สองคือการลบเพียงครึ่งคิ้ว หรือเหลือไว้เฉพาะหัวคิ้ว คราวนี้เราจะใช้แปรงหัวแบนผสมน้ำเล็กน้อยนะฮะ ปาดเอาเนื้อกาวจากกาวแท่ง มาปาดตามแนวไรขนคิ้ว โดยกะว่าเราจะเหลือคิ้วไว้แค่ไหน จากนั้นก็รอให้แห้ง และทำซ้ำอีกรอบหนึ่งเพื่อให้แน่ใจว่ากาวติดแน่นพอ
No problem.
เมื่อกาวแห้งสนิทดีแล้ว จึงลงรองพื้นครีมเหมือนเดิมครับ เกลี่ยให้สวยงาม และกดแป้งพับลงแน่นๆเพื่อให้เรียบเนียน
No problem.
วิธีนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการเปลี่ยนเฉพาะตำแหน่งปลายคิ้วนะครับ แต่คงตำแหน่งของหัวคิ้วเดิมไว้
No problem. No problem.
วิธีที่สาม คือการลบคิ้วแนวล่างของคิ้วนะฮะ เป็นวิธีที่ใจเนี่ยใช้บ่อยที่สุด โดยทำคล้ายกับวิธีที่สอง แต่คราวนี้เนี่ยเราจะลบเฉพาะคิ้วด้านล่างออกประมาณครึ่งหนึ่ง เพื่อเหลือแนวคิ้วบนแบบธรรมชาติไว้ โครงหน้าของเราเนี่ยจะดูหวานเป็นธรรมชาติมากที่สุดครับ
No problem.
เหมือนเดิมครับครับ ควรทำซ้ำสองรอบ หรือจนกว่าจะแน่ใจว่ากาวเนียนเรียบติดทน แล้วจึงปาดด้วยรองพื้นและกดแป้งพัฟตามครับ
No problem.
ทั้งสามวิธีมีส่วนสำคัญก็คือ การปาดกาวได้เรียบเนียนและรอจนแห้งสนิทจริงๆ เราจะได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดครับ
No problem. No problem. No problem.